สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Super Kissanapong Channel นะครับ วันนี้ผมก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับสำหรับโบราณสถานหลุมเมืองปราจีน เป็นโบราณสถานที่แปลกประหลาด ซึ่งยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้แน่ชัดว่า หลุมเมืองโบราณสถานปริศนานี้ถูกสร้างขึ้นเพื่ออะไร หลุมเมืองมีลักษณะเป็นหลุมเจาะลึกลงไปในพื้นศิลาแลงธรรมชาติ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.40 เมตร ลึกประมาณ 0.50 เมตร เรียงกันเป็นแนวคล้ายเตาขนมครก โดยแต่ละหลุมห่างกันประมาณ 1 เมตร ตั้งอยู่ในเขตเมืองนางอมรเทวี หรือที่บ้านโคกขวาง อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้มีพระราชหัตถเลขาถึงโบราณสถานหลุมเมือง เมื่อคราวเสด็จทอดพระเนตร ระหว่างการเสด็จประพาสมณฑลปราจีน พุทธศักราช 2451